Lincoln on my brain. Ay, ay, yeah, okay, yeah, okay, okay, okay. Yeah, Lincoln on my brain. I got Lincoln on my brain. Whoa.
สวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่ช่องพ่อบ้านดินระเบิด ช่องที่มีสาระนิดเดียว วันนี้ผมมี เอ่อ เขาเรียกคอนเทนต์ในแบบหนึ่งที่อยากจะทำนะ พอดีว่าผมเนี่ยอยากขายของ ซึ่งเป็นขายของตลาดนัด โดยที่ผมมีแม่ผมเนี่ยที่ทำอาหารอร่อยมาก โดยเฉพาะก๋วยจั๊บญวน เพราะแกเป็นคนอุบล แกมีสูตรดั้งเดิมมาจาก เอ่อ ญาติพี่น้องที่ส่งต่อกันมา แล้วผมรู้สึกว่า เอ๊ะ ถ้ากูกินเนี่ย มันก็จะอร่อยแต่กูนี่หว่า เราจะทำยังไงให้คนอื่นเขาได้กินแล้วลิ้มรสด้วยว่า เฮ้ย แม่เราทำอร่อย การเริ่มธุรกิจเนี่ยมันเป็นยังไง ผมอยากจะเอามาเริ่มแบบว่าตั้งตัวตั้งแต่ตลาดนัดเลย ผมซื้อเท่าไหร่ ขายเท่าไหร่ แล้วผมหายังไง อุปกรณ์เนี่ยเป็นไงสำหรับพ่อค้ามือใหม่ ขายยังไง โดยส่วนตัวเนี่ยผมก็เคยขายของตลาดนัดมาก่อนนะเมื่อประมาณ หกเจ็ด ปีก่อน แต่วันเนี้ย วันเนี้ยเราอยากจะกลับมาลองขายอีกครั้ง เราจะทำตั้งแต่ต้นทางยันปลายทางเลยว่า เราขายได้ยังไงบ้าง ขายได้ไม่ได้ แล้วเราเตรียมอุปกรณ์ยังไง เราใช้ซื้อของเตรียมวัสดุยังไง ถ้าชอบแนวนี้ตามกันไปดู ตอนแรกเราก็หาทุนใกล้บ้านก่อนครับว่า วันนี้เราจะมาหาไก่ หาเส้น หาเส้นก๋วยจั๊บญวนก่อน ยิ่งเราเราจะไปแมคโครก็ได้ฮะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีเขตพื้นที่ในบ้านเนี่ย ในพื้นที่หมู่บ้านเราเนี่ยมีไก่หรือมีอะไรที่มันราคาถูกกว่าเราก็ใช้ที่อื่น แต่ว่าเราสะดวกอยู่ใกล้บิ๊กซี แล้วมาบ่อยมาประจำอยู่แล้ว เราก็เลยใช้บริการของบิ๊กซีเลย เพราะราคามันก็ไม่แพงด้วย ทีนี้เราจะมาดูพวกเส้นนะฮะ เส้น เราเลือกใช้เส้นก๋วยจั๊บสำเร็จรูป เพราะว่ามันมีกระบวนการขั้นตอนในการทำเยอะ เราก็จะลดทอนในการ เอ่อ ทำเองทั้งหมด เราเลือกที่เราใช้แบบสำเร็จแล้วกัน ซึ่งราคาตอนนี้อยู่ที่ถุงที่ ยี่สิบเจ็ด บาท ในที่นี้ก็จะมีพริกไทยด้วยในราคา สิบ บาท เราใช้ของ เอ่อ Happy Price เราใช้น้ำตาลของวังถนาย ยี่สิบเอ็ด บาท เราใช้น้ำปลาของตาเด็กสมบูรณ์นะฮะ ในราคา ยี่สิบสาม บาท หนึ่งขวด กระเทียมบองในราคา เก้าสิบสี่ บาทนะจ๊ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปชำระเกี่ยวกับเครื่องปรุงกันก่อนนะฮะ วันนี้เปลี่ยนแผนนิดหน่อยเกี่ยวกับตัวเนื้อหมู เนื้อไก่ เราจะไปซื้อที่ร้านคุณสมนึกกัน ซึ่งเขาจะเป็นสายตรงเกี่ยวกับอาหารที่เป็นเนื้อสด เพื่อลดต้นทุนเนาะ เดี๋ยวขายปุ๊บมันก็ต้องมีกำไรบ้าง ไหนๆก็ทำแล้ว เราก็ต้องให้มีกำไรหน่อยจะได้ไม่เสียเวลา รอบนี้เราจ่ายไปทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบเก้า บาท เราซื้อของที่เป็นเกี่ยวกับเครื่องปรุงที่บิ๊กซีเสร็จแล้วฮะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อพวกเนื้อหมู ซึ่งที่เราเปลี่ยนแผนกัน เราจะไปซื้อที่ร้านสมนึก แล้วก็ไปซื้อพวกอุปกรณ์ในการชั่งตวงตัก แล้วก็เตรียมหน้างาน พวกอุปกรณ์ใช้สำหรับหน้าร้าน อันนี้คือแผนที่เราเปลี่ยนกัน เราจะนี่เป็นราคาร้านหมูสมนึกวันนี้นะฮะ จะมีพวกเครื่องเทศที่ราคาถูกแบบเติมที่นี่ก็ได้นะ ถ้าสมมติว่าเราไม่อยากไปที่อื่นไกลหรือเข้าตลาดนัดที่นี่ก็จะมีเครื่องปรุงที่ราคาก็ไม่แพงนะ
เดี๋ยวถามเขาว่ามีกัน
ส่วนตรงนี้เราจะให้เจ้าของสูตรเป็นคนคัดสรรนะนะนี่ก็ให้
โอ้ยนี่เอาไอ้นี่
เจ้าของดูแลนะคะ
เราจะเอาไอ้นี่
เราเป็นพ่อค้าที่จะลงภาคสนาม ส่วนนี้ต้องปล่อยให้เจ้าของสูตรเขาดูแลไป เรียบร้อยครบ มาดูว่าราคารอบนี้จะโดนไปเท่าไหร่ ราคารอบนี้อยู่ที่ สี่ร้อยสอง บาท เอาละทีนี้เราจะมาเป็นเลือกซื้อถังแก๊สเตาแก๊สที่เราจะใช้สำหรับในการอุ่นพวก อ่า หม้อแกงด้านหน้าเนาะ นี่ถังที่เราจะมาเลือก เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเอาแบบไหนที่ไปใช้กัน ก็หาตามร้านแก๊สที่ประจำตามตลาดนัดประจำจังหวัดนั้นนะ
ตัวเองตั้งหม้อมันก็จะสูงเงี้ย
เราจะเลือกใช้วิธีการซื้อแบบหัวแยกนะ เพราะเรามีถังแก๊สของเราอยู่แล้ว
อ่าแต่ตรง
ใช้ความสูงเท่าไหร่นะเนี่ย
ตรงนี้ก็จะประมาณสามสิบนิดๆนะ
สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบเซนนะ
อ่า
นี้ ตัวนี้เซนนี้เท่าไหร่พี่ สามร้อย
สามร้อย
สามร้อย ก็เสียบกับหัวถังได้กับทุกรุ่นนะหลายรุ่นเจ็ดโลถังสิบห้าโล เซนนี้ก็ประมาณ พันหนึ่งร้อย พร้อมสาย โอเค ยกเว้นถัง อ่ะเอาเลย
ได้
พันร้อย
เป็นพันร้อยพอดี
พันร้อยพอดี โอเค แล้วทีนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องป้ายหน้าร้าน ผมสั่งเขาผลิตแล้ว ครับเรียบร้อยแล้ว เรามาดูกัน ปึ๊บ สวัสดีครับ มารับป้ายเรียบร้อยแล้วเนาะ
อ๋อต้องให้พี่กิ๊กอีกอ่าสี่ร้อยเก้าสิบจ้ะ
ชื่อปุ๋ย
<laughs> ไม่เก็บอ่ะ
สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะฮะ โอเค
สี่ห้าจ้ะ
โอเค เรียบร้อย ได้แล้วห้าแผ่น
อ่า
<laughs> ขอบคุณมากครับพี่
ถ่ายรูปได้เหรอ
ขอบคุณครับ จริงๆ หน้าร้านมันใช้แค่แผ่นเดียวแต่พอดีว่าปริ้นอย่างอื่นด้วย เดี๋ยวไปคำนวณราคาให้อีกทีหนึ่งว่ามันตกเบ็ดเสร็จเท่าไหร่ นี่ก็เป็นผักสดต้นหอมผักชีนะฮะ ที่จะใช้ในการโรยเป็นท็อปปิ้งปิดหน้าก๋วยจั๊บญวนของเรา เอาละ จุดสุดท้ายนะครับ วันนี้เราจะต้องมาซื้อถุงใส่พวก เอ่อ เครื่องปรุงต่างๆ กล่องหม้อตะหลิวที่เราจะใช้ในการประกอบหน้างานกัน มาดูกันว่าเราจะใช้อะไรกันบ้าง พวกถ้วยต่างๆนะ เราจะเอาไซส์ขนาดเอาถ้วยไซส์ไหนดีวะ หาก่อน เดี๋ยวจะไปสรุปท้ายรายการให้นะฮะ ตอนนี้ขออนุญาตเลือกก่อนว่าเราจะใช้อะไรบ้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า โอเคครับพี่ ขอโอนนะ เอาล่ะทีนี้เราซื้อของครบเรียบร้อย สามกระบวนท่า ไม่ใช่ สามแบบสามอย่าง สามมุม ถึงเวลาเราจะต้องไปทำความสะอาดแล้วก็เตรียมหน้าร้านกัน โอ้ ร้อนดิ โอ้ มาเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าของที่เราซื้อมาทั้งหมดเนี่ย อุปกรณ์ในใช้ในการเตรียมหน้างานในการขายตลาดนั้นมีอะไรบ้าง พอเอาภาพรวมๆมารวมกันแล้วมันเป็นยังไง นี่เลย ตามรูปเลย มีช้อน มีกล่องใส่ผัก มีกล่องใส่เนื้อ ถ้วยชาม ถุงพลาสติกที่คีบ ฝาเฝอ เตากงเตาแก๊ส พวกนี้ และนี่เป็นโต๊ะโชว์หน้าร้านนะฮะ อันนี้เป็น อ่า ใช้ของเหลือใช้ จะเรียกอะไรดีอ่ะ มันเป็นซิงค์ล้างจานเก่าไม่ใช้ ไม่มีท็อปเห็นไหม เราก็ใช้ไม้ ไม้อัดนี่แหละ ตัดให้มันวางพอดี แล้วก็พาด นี่แหละ แค่นี้แหละ ไม่ต้องไปซื้อรถเข็นอะไรวุ่นวาย ของในบ้านประหยัดได้ประหยัด จริงๆ ถ้าเกิดเราขายมันก็ต้องมีถังแก๊สเนาะ แต่ผมมีถังแก๊สอยู่แล้ว ถ้าใครมีถังแก๊สอยู่แล้วก็ไม่ต้องคำนวณ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีถังแก๊สก็ต้องคำนวณลงไปในทุนตรงนี้ด้วย อันดับต่อไปก่อนที่เราจะขายแล้วก็สำคัญมากนะฮะ ล้าง ทำความสะอาด นี่ก็เป็นภาพกราฟิกที่ผมทำเองแล้วไปสั่งเขาปริ้น อ่ะ ก็เพื่อลดต้นทุนเราต้องทำเอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอประกอบแล้วมันจะเป็นยังไงนะฮะ เอาละพอจับประกอบร่างแล้วมันก็จะเป็นคล้ายๆหน้าร้านเล็กๆอย่างนี้เลยฮะ เห็นไหม โต๊ะเราใช้ของเหลือใช้ในบ้าน ใครมีอันไหนก็จะได้ลดค่าใช้จ่ายในการตั้งโต๊ะเนาะ ทีนี้ส่วนรูปแบบการจัดฟอร์มต่างๆ ในการวางผักชงผักชีวางนู่นนี่นั่น ก็แล้วแต่สะดวกใครสะดวกมันเนาะ เดี๋ยวเราไปดูหน้างานในวันพรุ่งนี้กันดีกว่า ว่ามันจะออกมาเป็นหัวหรือก้อยกัน เวลาเตรียมหน้างานมันก็จะวุ่นวายอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นอะไรที่หลายๆคนไม่ชอบเนาะ อะไรที่มันเริ่มต้นเนี่ยมันจะเหนื่อยหน่อย แต่ว่าก็ธรรมดาครับ เราจะต้องใช้ทักษะนี้เราผ่านจุดๆนี้ไปมันก็ต้องผ่านไปทุกๆงาน ทุกๆงานมันก็ต้องเริ่มใหม่ สมัครงานใหม่ ย้ายงานใหม่ อันนี้เราขายของเอง ทำธุรกิจเอง ทุกอย่างแหละฮะ อันนี้มันไม่ใช่งานแรกของผมเนาะ ผมก็ผ่านมาหลายๆงาน <laughs> แต่อันนี้เราจะทำให้ดู แต่ถ้าจริงๆเราจะให้พูดให้ถูกหลักนะฮะ ของพวกเนี้ยเราไม่ควรจะซื้อใหม่ ถ้าเรามีเวลาอย่างช่วงเนี้ย กิจการหลายๆที่เขาเลิกมา เราสามารถซื้อของบางอย่างในราคามือสองในสภาพใหม่ได้ ถ้าเราไม่รีบร้อน แต่อันนี้ผมแบบว่าทำแบบคล้ายๆสามัญชน ซึ่งมัน มันจริงๆว่ามันเหมาะไหม ก็หลายๆคนเขาจะทำกันแบบนี้ ผมก็เลยทำแบบเรียวๆเลย ให้ดูว่าถ้าเกิดเราไปซื้อของเนี่ย เรา เราอยากจะขายเลย เราร้อนรน เราไปหาเลย แบบว่าผมคิดวันนี้ พรุ่งนี้แม่งทำ ดังนั้นแบบนี้เป็นตัวอย่างที่ถามว่าดีไหม มันก็ดีอย่างหนึ่งในการเริ่มต้นนะ เราคิดที่จะทำเราต้องทำเลย อย่าคิดอย่างเดียว แต่ถ้าเกิดในทางธุรกิจจริงๆ เราจะคิดคำนวณเรื่องต้นทุนหลายๆอย่างเนี่ย อย่างนี้ไม่เหมาะสม <laughs> เราควรจะต้องวางแผน ซื้อของเราคิดจะทำนี่เราต้องวางหนึ่ง สอง สาม เราควรจะซื้ออะไรเมื่อไหร่ เราควรจะทำงี้เมื่อไหร่ แต่ ฝากติดตามแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับสำหรับเหตุการณ์วันต่อไป รอติดตามคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ